มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ จังหวัดนครปฐม จัดตักบาตรพระ 1,269 รูป เพื่อฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ธรรม และเนื่องในโอกาสครบรอบ 69 ปี มหาวิทยาลัยศิลปากร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ DMC News ประจำวันพฤหัสบดีที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2555 ค่ะ
และสวัสดีคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุ FM 102.25 MHz และ AM 1521 kHz ด้วยนะคะ วันนี้เราทั้งสองคนก็มีข่าวที่น่าสนใจนะคะ มาให้คุณผู้ชมได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันเช่นเคย
ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออก เราก็ต้องเร่งสร้างบุญสร้างบารมีให้ยิ่งขึ้นไปค่ะ
ใช่ค่ะ
เหมือนอย่างที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐม จัดตักบาตรพระ 1,269 รูป เพื่อฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ธรรม และเนื่องในโอกาสครบรอบ 69 ปี มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ โดยพิธีกรรมได้จัดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาณบริเวณสนามกีฬาสปอร์ตคอมเพล็กซ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ จังหวัดนครปฐมโดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชรัตนมุนี เจ้าคณะจังหวัดนครปฐมเป็นประธานสงฆ์ได้รับเกียรติจากกัลยาณมิตรบุญชัยเบญจรงคกุล กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิประธานสภาคณาจารย์ มหาวิทยาลัยศิลปากร เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นางสาวสุภัตรากุลเสนา ประธานชมรมสมาธิเพื่อพัฒนาศักยภาพ เป็นผู้แทนกล่าวรายงาน ในส่วนผู้แทนนำกล่าวคำถวายไทยธรรม ได้แก่กัลยาณมิตรวรเศรษฐ์สุวรรณทวีโชติและกัลยาณมิตรไอเพชรทอง ซึ่งการตักบาตรครั้งนี้พุทธศาสนิกชนได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง สำหรับพิธีตักบาตร 1,269 รูปครั้งนี้ เพื่อฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้อนรับน้องใหม่นักศึกษาปีหนึ่งที่เข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยศิลปากรแห่งนี้ เพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ 69 ปี แห่งการก่อตั้งมหาวิทยาลัยศิลปากร และเพื่อเป็นการสานพลังความสามัคคี และสนับสนุนยุทธศาสตร์การพัฒนาศีลธรรมอย่างยั่งยืนของคณาจารย์ บุคลากร และเหล่านักศึกษามหาวิทยาลัย ซึ่งผ่านการเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้ โดยการสนับสนุนของกองกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร องค์กรพระพุทธศาสนา คณะสงฆ์จังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียง ภาครัฐและเอกชนทุกภาคส่วน อาทิ ศูนย์กัลยาณมิตรจังหวัดนครปฐม สหพันธ์รวมใจไทยทั้งชาติ สมาคมบัณฑิตรัฐ องค์กรภาคเอกชน บริษัทห้างร้าน พ่อค้าประชาชนจังหวัดนครปฐม องค์กรวีพีทองค์กรพีซเจน และที่สำคัญเป็นการรวมตัวกันของคณะกรรมการจัดงาน พร้อมใจกันนำปัจจัยไทยธรรมส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือพุทธบุตร 323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้แก่จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี ยะลา และ 4 อำเภอในจังหวัดสงขลา เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้มีกำลังใจที่จะผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดี
วันนี้ผมก็ขอนำบุญการตักบาตรพระนะครับ 1,269 รูปที่ บริเวณสนามกีฬาของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ วิทยาเขต สนามจันทร์นะครับ ก็เป็น พิธีที่อยู่ เกิดขึ้นท่ามกลางสายฝนอันเย็นฉ่ำนะครับ ก็มีพระอาจารย์ท่านมาเป็นเนื้อนาบุญถึง 1,269 รูป ก็เป็นประเพณีที่จัดขึ้นต่อมาเป็นปีที่ 3 แล้วนะครับ ให้ เยาวชนที่เป็นนักศึกษาได้ร่วมกันนะฮะอนุรักษ์ประเพณีในการสร้างบุญ
สำหรับงานตักบาตรพระ 1,269 รูป ก็ได้จัดขึ้นค่ะเพื่อต้อนรับนักศึกษาใหม่ค่ะเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะเพื่อที่น้องๆนะคะจะได้รับความรักที่บริสุทธิ์จากพี่ๆจริงๆค่ะนอกจากนี้นะคะกิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ได้มีส่วนช่วยเสริมสร้างพระพุทธศาสนาให้มั่นคงแข็งแรงขึ้นนะคะเพราะว่า อาหารตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ในครั้งนี้นะคะรวมถึงปัจจัยนะคะก็ได้นำไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
สำหรับภาพงานในวันนี้นะคะ ก็เตรียมงานกันทั้งตอนกลางคืนตอนเช้าเลยค่ะคือฝนตกตลอดเวลาเลยค่ะแม้แต่ตอนเช้าก็ยังตกไม่หยุดค่ะเพิ่งจะหยุดตกเมื่อประมาณก่อนเริ่มงานได้สักประมาณ 10 นาทีได้มั้งคะ <laughs> เตรียมงานกันตลอดทั้งคืนเลยค่ะ วันนี้ก็เต็มที่ค่ะแม้ฝนจะตกค่ะ ก็ยังดีใจนะคะที่แบบว่าเห็นน้องๆนักศึกษามาร่วมงานด้วยกันค่ะน้องๆเขาก็มีความตั้งใจที่จะอยากจะมาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะปลื้มมากๆเลยค่ะ